อัปเดตบรรยากาศของตลาดน้ำวัดลำพญานะฮะ อยู่ที่อำเภอบางเลนนครปฐมตำบล ลำพญานะ ที่จอดรถเยอะมากๆ มาอัปเดตให้ดูนะ จริงแล้วเราเคยทำไว้แล้วนะ เคยทำคลิปไว้แล้วนะ ตลาดน้ำวัดลำพญา วันนี้วันที่3 มิถุนาปี 67 มาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับบรรยากาศ ของตลาดน้ำวัดลำพญานู่นที่จอดรถนะ เยอะมากๆ เราก็เดินผ่านตรงนี้เข้ามานะ โหที่จอดรถตรงวัดก็มีนะ ตรงนั้นนะ ที่จอดรถเต็มเลย ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิพระนะ บริเวณศาลาแล้วก็เป็นกุฏิ ห้องน้ำนะ แยกออกเป็นซ้ายขวา ซ้ายก็น่าจะสุดทางแล้วนะฮะ ขวาก็น่าจะเป็นต้นทางนะ เป็นขายของที่ไม่ได้อยู่ในน้ำนะฮะ ก็อยู่บนบก อยู่ในส่วนของ เป็นตลาดบกนะ เดี๋ยวขากลับเราจะพาเดินไปทางโน้นนะฮะ ตอนนี้เราขอพาเดินดูแพอาหารก่อนนะ เนี่ยแพอาหารเขายื่นลงไปในแม่น้ำนะ นะมีร้านส้มตำ หอยดอง ราคา 45 บาท 60 บาทนะ ก็นั่งรับประทานริมน้ำเลย แล้วก็เพิ่มมาไฮไลท์ก็คือ เป็นจุดถ่ายรูปนะ มีล่องเรือด้วยนะ ใครสนใจล่องเรือแพประชาสัมพันธ์ 0815721143 นะ ค่อนข้างยาวนะฮะ แล้วก็มีสองฝั่ง ฝั่งนู้นก็มีนะฮะ เราพาเดินฝั่งติดน้ำนะ ในเวลาที่เรามามันก็บ่ายโมงแล้วนะ ก็ใกล้จะปิดแล้ว น่าจะประมาณสัก5 โมงเย็นเขาปิดตลาดแล้วนะ เนี่ย ตรงจุดนี้มีเรืออยู่ 3-4 ลำเลยนะ ก็เป็นจุดที่ ขายของทำอาหารขายบนเรือเลยนะ ก็เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งนะ ของตลาดน้ำวัดลำพญานะ หมูสะเต๊ะ 10 ไม้ 60 บาท 20 ไม้ 120 30 ไม้ 180 ตรงนี้มีทอดมันขายด้วยนะ ทอดมันเรือป้านีนะ ปลาสลิดทอดนะ จานละ100มีไข่ด้วยนะ 4 ตัว 4 ตัว100 3 ตัว100มีไข่นะ ซื้อไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดกลับมาแล้วเขาปิดร้านนะ เป็นปลาสลิดมีไข่นะ ถ้าไม่มีไข่ก็4 ตัว100แล้วก็ถ้ามีไข่ก็3 ตัว100ถือว่าถูกนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ก็มีขายผักนะ โซนนี้ก็เป็นโซนนั่งรับประทานอาหารนะ ก็เป็นร้านย่อยๆ แล้วก็ มีที่นั่งอยู่ล็อกกลางนะ ฝั่งซ้ายจะเป็นริมแม่น้ำท่าจีนนะ ฝั่งขวาก็จะเป็นของขายฝั่งบนบกนะ เราเดินมาจะสุดทางแล้วนะ เพิ่งเดินได้แค่ฝั่งเดียวนะ พาเดินมาดูบรรยากาศนะฮะ เราเดินมาสุดทางก็จะเจอประชาสัมพันธ์ตลาดน้ำวัดลำพญานะ สามารถล่องเรือ ล่องแพชมธรรมชาติได้นะ ตารางเรือบริการ ก็จะมีตั้งแต่ 10:30 นะฮะ แล้วก็รอบสุดท้ายบ่าย 2:30 ไปจบที่ กลับมา บ่าย 4 โมงเย็นนะ ค่าโดยสาร 30 บาท ผู้ใหญ่ 70 นะ ถ้าต่ำกว่า 7 ปีก็ฟรีนะฮะ
เรือจะล่องสู่วัดสุขาวนารามนะครับไปไหว้พระแล้วก็ลอดใต้โบสถ์นะครับมีสหคลินิกให้อีกหนึ่งที่นะครับเป็นร้านกาแฟและร้านสมุนไพรนะครับยาไทย มียาไทยแจกด้วยนะครับ
อันนี้ก็คือที่ ล่องเรือนะ ผู้ใหญ่ 70 บาท ไปวัดสุขาวัฒนารามนะ ไปไหว้พระแล้วก็ลอดใต้โบสถ์นะ เราเดินมาสุดทางแล้วนะ ส่วนตรงนี้เป็นริมแม่น้ำท่าจีน แล้วก็ตรง นั้นนะฮะ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เรือที่เขาไปล่องเรือที่วัดสุขาวัฒนารามนะ พอเรือตรงนี้กลับมาเดี๋ยวตรงนั้นก็จะออกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเดินกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะ มีของขายตลอดทางเลยนะ ถ้ามาช้าก็ของก็เริ่มที่จะปิดร้านบ้างแล้วนะ บ่ายโมงกว่าเกือบจะบ่ายสองนะฮะ ตลาดเขาปิด 5 โมงเย็นนะ ร้านผัดไทยกุ้งสดนะ ร้านกระเพาะปลา ฝั่งนี้ร้านค้าจะน้อยกว่าฝั่งที่ติดริมแม่น้ำท่าจีนนะฮะ เป็นเต้าหู้ทอด ร้านหมูสะเต๊ะ ร้านอร่อยจังนะฮะ ชุดเล็ก 10 ไม้ 70 บาท ชุดกลาง 20 ไม้ 140 ชุดใหญ่ 30 ไม้ 210 บาทนะ เราขึ้นมาจากแพแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูส่วนที่อยู่บนบกนะ ฝั่งซ้ายขวา ที่อยู่ติดกับลานจอดรถนะ ก็ยังคงคึกคักอยู่นะ แล้วก็ของที่ขายก็มีหลากหลายมากๆนะ มีทั้งผักผลไม้ ผักสดผลไม้ของกินนะ ปะปนกันไปนะ ก็มีทั้งร้านที่เก็บร้านแล้ว มีทั้งร้านที่กำลังจะเก็บนะ ส่วนใหญ่ก็ขายกันหมดแล้วนะฮะ ผักสดนะ
กันก่อนได้เลยนะจ๊ะผักสดๆกันเลยค่ะ
โอเคฮะเราก็เดินมาจนสุดทางแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับตรงส่วนของตลาดบกก็อย่างที่เห็นนะ ก็เป็นส่วนของขายสินค้า หลากหลายนะฮะ โอเคนะมาอัปเดตให้ดูบรรยากาศของตลาดน้ำวัดลำพญานะฮะ ตลาดเปิดทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะ เริ่มเปิดตั้งแต่ 8 โมงไปจนถึงเวลา 5 โมงเย็นนะ อยู่ที่ตำบลลำพญานะฮะ อำเภอบางเลน นครปฐมนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีค่ะ